<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ไหวจริงๆนะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Nuttyploy ชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเป็นคลิปที่ถูกขอเข้ามาเยอะมากอย่างท่วมท้นนะคะ แล้วก็เดินทางมาบรรจบอีกปีแล้วนะคะ กับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานั่นเอง ซึ่งปีนี้นะคะนัตตี้ก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะ กับลุคแต่งหน้าสงกรานต์แต่งหน้าติดทนกันน้ำกันแรงน้ำกันแรงกระแทกโอ้โห ก็มีเครื่องสำอางหลายตัวนะคะ ที่นัตตี้คัดมาเพื่อที่จะแต่งในปีนี้ให้ได้ชมกันนะคะแหมเทศกาลสงกรานต์ทั้งทีนะคะสาวๆเขาก็อยากสวยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เครื่องสำอางที่กันน้ำถ้าไม่กันน้ำมันก็จะเป็นเหมือนแบบต้นคลิปนั่นแหละไม่ไหวนะคะทุกคนแตกตื่นกันหมดนะคะโอเคเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะจ๊ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะนัตตี้จะไม่ได้ทาครีมบำรุงใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าการทาครีมบำรุงมันยิ่งไปทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องสำอางในการกันน้ำนี่มันลดประสิทธิภาพลงเยอะเลยนะคะจะเป็นน้ำแร่ลงไปก่อนนะคะนัตตี้ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะดูมี Secret นะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่หาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลย139 บาทนี่แหละก็ฉีดลงไป ส่วนรองพื้นกันน้ำในปีนี้นัตตี้เลือกเป็นตัวนี้นะคะแป้งดินน้ำมัน Ver.88 นั่นเองทำไมนัตตี้ถึงเลือกเป็นตัวนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นแป้งที่ปกปิดริ้วรอยต่างๆนะคะ จุดด่างดำต่างๆ ได้ดี แล้วก็กันน้ำได้ดีมากๆนะคะ น่าจะเป๊ะมากๆเลยตัวนี้โดนน้ำก็ยังเป๊ะอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะกับ SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกนะคะ 01 นะคะ นี่เลยก็มันจะได้พกไปทาระหว่างวันได้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้ของนัตตี้นะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อแป้งดินน้ำมันเนี่ยมันแบบว่าเข้ากับผิวเรามากที่สุด จะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะฉีดพรมที่พับนะคะ ให้ชุ่มพอประมาณ สเปรย์น้ำแร่ฉีดลงไปที่พับแล้วเนี่ยก็จะใช้พับนะคะ แตะแป้ง แล้วก็มา tap ให้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ การใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดที่พับนี้นะคะ จะทำให้ตัวแป้งดินน้ำมันเนี่ยมันติดทนยิ่งขึ้นนะเท่าที่นัตตี้เกิดทดสอบมาแล้วนะคะ แป้งมันยึดเกาะติดผิวได้ดีขึ้นนะคะ จุดไหนอยากปกปิดนะคะ ก็แตะๆย้ำลงไปได้เลยนะคะ ทาเสร็จแล้วด้านนี้นะคะ หน้าจะขาวผ่องขึ้นมาทันทีเลย ทาอีกด้านหนึ่งนะคะ โอเค เราทาเสร็จแล้วทั่วทั้งหน้านะคะหน้าจะขาวผ่องขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่มีความมันนะคะเหมือนทาแป้งพับธรรมดานะคะก็เราไม่จำเป็นต้องทาแป้งต่อก็ได้เราแต่งหน้ากันต่อเลยนะคะต่อไปเรามาดูที่งานคิ้วกันนะคะเรื่องคิ้วเป็นสิ่งที่สาวๆหลายๆคนก็กังวลเหมือนกันเพราะว่ากลัวแบบว่าเล่นน้ำไปแล้วคิ้วหลุดไปนะคะก็จะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งตัวนี้เจ๋งมากนะคะจากมิลเล่ตัวนี้คือเป็นเจลสักคิ้วจากมิลเล่นะคะฟังไม่ผิดนะคะคือเจลสักคิ้วคือเราทาลงที่บริเวณคิ้วนะคะทิ้งไว้สักประมาณ 15-30 นาทีแล้วก็ลอกออกสีมันก็จะติดที่คิ้วของเรามันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะจ๊ะนี่เป็นแบบเจล เหนียวเหนียวข้นๆอยู่ด้านในนะคะสีน้ำตาลเทานั่นเองเพราะว่าผมนัตตี้สีเข้มนะคะโอเคเรามาเริ่มทากันเลยตื่นเต้นตื่นเต้นการทาคิ้วนะคะแล้วก็ทาเหมือนการที่เราเขียนคิ้วธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องค่อยๆทาทีละนิดๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะพลาดได้นะคะมันก็จะเป็นเจล เหนียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกมาทาทีละนิดก่อนละกันเนาะ นัตตี้จะเน้นแค่บริเวณหัวคิ้วนะคะเพราะว่าคือคิ้วนัตตี้มันเยอะอยู่แล้วอันที่จริงนัตตี้ไม่ต้องแบบเขียนคิ้วก็ได้นะคะนัตตี้เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะอ่ะบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับคนที่แบบมีผิวมันๆบริเวณคิ้วนะคะให้ซับความมันออกก่อนนะคะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเจลมันจะไม่ติดนะคะทาลงไปเลย ทาทับขนคิ้วเราได้เลยนะคะแต่ว่าพยายามให้ตัวเจลนี้มันโดนผิวเรานะ นัตตี้ทาที่หัวคิ้วนะคะตอนนี้เป็นชินจังไปแล้วนะคะนัตตี้จะเน้นทาที่หัวคิ้วเพราะว่าคิ้วนัตตี้เยอะนะคะแต่ว่าใครที่แบบไม่มีคิ้วเนี่ยสามารถทาไปได้หมดทั้งคิ้วเลยแล้วก็เดี๋ยวมันแห้งแล้วก็มาลอกออกอีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ อันที่จริงนัตตี้ก็ไม่เคยลองสีนี้เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะมาทาให้ดูในคลิปนี้พร้อมกันน้ำตาลเทานะคะ ประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะคะเหมือนชินจังเลย <laughs> เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวลอกออกนะคะคิ้วเข้มดีนะ <laughs> ระหว่างการรอให้คิ้วของเราแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาแก้มกันนะคะส่วนแก้มนะที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะคะเป็น Ink Liquid ค่ะจาก The Face Shop นะคะเป็น tint นะคะ tint gloss ที่เป็นสีชมพูสดใสแบบนี้ส่วนใครที่หาตัวนี้ไม่ได้นะคะนัตตี้ก็แนะนำอีก2ตัวนะคะนั่นก็คือเป็นตัวยูเทปเจลตัวนี้นะคะซึ่งก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะใน 7-Eleven บางสาขาก็มีเหมือนกันเป็นยูทิปสีชมพูนะคะตัวนี้ตี้ใช้เมื่อตอนแต่งหน้าสงกรานต์ปีแรกนะคะหรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะจาก Intuit นะคะก็จะเป็น tint เจลเหมือนกันแล้วก็เป็นสีชมพูสดใสแบบนี้นะคะซึ่งหาตัวไหนก็สามารถใช้ตัวนั้นได้นะก็เดี๋ยวจะมาแตะที่แก้มนะคะแตะลงไปที่แก้มนะคะประมาณ2ครั้งก่อนตึ๊บปึ๊บแล้วก็รีบเกลี่ยอย่างรวดเร็วนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะคะ แตะแล้วก็รีบเกลี่ยนะคะ การทาแก้มโดยใช้ tint ใช้เจลแบบนี้นะคะ จะทำให้มันติดทนทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็แก้มดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ คือถ้าเราใช้แบบฝุ่นเนี่ยมันไม่ติดอยู่แล้วมันโดนน้ำมันก็หลุด ตอนนี้รู้สึกหน้าตัวเองตลกมาก <laughs> ถ้าจะคิ้วเข้มขนาดนี้ใช่ปะรอแห้งก่อนแล้วลอกออกนะคะ สีก็จะเป็นธรรมชาตินะคะตี้ใช้เป็น tint ตัวเดิมนะคะ แตะลงที่เปลือกตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยด้วย ตาก็จะเป็นสีชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะ โอ้ยคิ้ว ห้ามหัวเราะนัตตี้นะจะบอกให้นะ ต่อไปนะคะในการทำให้ดวงตาของเรามาดูคมเข้มขึ้นนะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ gel liner นัตตี้เลือกเป็นของ 1028 นะคะ เป็นสีดำนี่ แต่ว่านัตตี้จะทาเน้นบริเวณที่หางตานะคะ จะทาลงไปนิดหน่อย แล้วก็จะใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ พอให้ตาของเราเนี่ยมันคมเข้มขึ้นมานะคะ ทาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย อารมณ์จะเหมือนทาอายแชโดว์สีดำนะคะ ตาจะดูคมเข้มขึ้นมานะคะ ต่อไปมาปัดมาสคาร่าเลยนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของ Maybelline นะคะ The Hyper Curl Volume Express นะคะ เป็นสูตร waterproof นะคะ เวลาไปซื้อก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเป็นสูตร waterproof หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งสูตรกันน้ำแล้วก็แบบไม่กันน้ำนะคะ ปัดที่ขนตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปัดรอบนึงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเซตขนตานะคะ พอเราปัดขนตาเสร็จแล้วหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้มาสคาร่ายังแห้งไม่ดีพอนะคะนัตตี้ใช้เป็นแปรงนะคะ แตะกับแป้งฝุ่นนะคะ จะเป็นแป้งฝุ่นอะไรก็ได้นะ เพื่อเป็นการเซตให้ขนตาของเราเนี่ยมันติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้แปรงแตะแป้งฝุ่นแล้วก็ ทาลงไปเลยบริเวณขนตาที่ยังไม่แห้งนะคะ เป็นการเซตขนตาของเราเนี่ยให้ติดทนมากขึ้น แล้วก็ทำให้ขนตาของเราเนี่ยมันหนามันยาวขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ คิ้วยังไม่แห้งอ่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักนิดนึงนะคะ สัก 5 นาทีแล้วกันเนาะงานปากในวันนี้นัตตี้เลือกใช้เป็นแบบเจลสักปากนะคะ วันนี้เราสักทั้งคิ้วและสักทั้งปากนะคะ แต่ว่าสักปากเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าตี้จะลองมาทาให้ดูนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ จากบองบองนะคะ Lip Kit Tattoo เป็นสี Candy Pink นะคะ สีชมพูใสๆนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ทั่วริมฝีปากเลย ทั้งคิ้วเราสักทั้งปากนะ <laughs> นัตตี้พูดได้ถนัดนะคะเดี๋ยวอีก10 นาทีเราจะดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็แห้งหมดแล้วเดี๋ยวจะมาลอกเลยดีกว่านัตตี้จะเริ่มลอกจากที่ปากก่อนนะคะ ปากเมื่อลอกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาลอกคิ้วกันต่อเลย เฮ้ยโหสี ลอกออกให้หมดนะคะที่ติดอยู่ตามขนคิ้วนะคะมันก็จะเป็น ฟิล์มออกมาคล้ายๆกับตัวสักปากเลยนะแต่ว่าเป็นสีดำนะคะโอเคข้างนี้นัตตี้ลอกออกมาเสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าตรงหัวคิ้วนะคะจะมีสีเหมือนเราเขียนคิ้วเลยนะคะ เลิศหน้าเดี๋ยวลอกอีกข้างหนึ่งนะ ไม่เจ็บขนคิ้วนะคะมันไม่ได้ดึงนะ ใครที่ไม่มีขนคิ้วมันจะติดดีกว่านี้นะคะ นัตตี้มีขนคิ้วเยอะไงเสร็จแล้วนะคะคิ้วของเรานะคะนัตตี้ทิ้งไว้แค่ประมาณ20 นาทีนะคะแต่ถ้าใครอยากที่จะให้สีมันชัดเจนมากเนี่ยแนะนำว่าให้ทำก่อนนอนนะคะตื่นเช้ามาค่อยลอกออกสีติดทนนานมากกว่านะคะขั้นตอนต่อไปนะคะนัตตี้จะใช้เป็น gel liner สีน้ำตาลนะคะคือจะสามารถใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของ Beauty People นะคะสีน้ำตาลตัวนี้ใช้เป็นการ shading สันจมูกค่ะเขียนลากลงมานะคะตั้งแต่หัวคิ้ว บริเวณปลายด้วยนะคะ เราใช้นิ้วของเราเกลี่ยนะคะ ต่อไปเพิ่มไฮไลท์ให้หน้าของเรานะคะเป็นประกายนะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Catrice นะคะเป็นตัว highlight pen นะคะ highlighter pen จะเป็นลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะคะทาลงไปบริเวณจมูกนะคะ ทาแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ตามบูธวัตสันนะคะโหนกแก้มตรงนี้นะคะเขียนลงไปแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ นี้ด้วย คางด้วยนะคะ เดี๋ยวเติมปากอีกนิดนึงนะคะอันเดียวกันกับที่เราทาแก้มเลย ด้านในนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะตอนนี้หน้าของเราขาวผ่องแล้วนะคะตัวผิวกายของเราก็ต้องขาวผ่องด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็รวมไปถึงต้องมีแบบสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะนัตตี้เคยรีวิวไปแล้วด้วยไปย้อนดูกันได้นะคะเป็น Jelly Pure DD Cream นะคะทาลงไปที่ผิวเลยนัตตี้จะขอทาแค่ข้างเดียวก่อนนะคะว่าเดี๋ยวนัตตี้จะไปทดสอบการกันน้ำให้ดูนะคะว่าจะสามารถกันน้ำได้หรือเปล่านะคะนี่ นะคะรู้สึกว่านัตตี้จะบีบเยอะไปนะเนี่ย ทาตัวนี้ก็ไม่เหนียวนะคะทาลงไปเหมือน ไม่ได้ทาอะไรเลยอะ ทาเสร็จแล้วข้างนี้นะคะดูขาวผ่องขึ้นมานะคะกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทานะคะดำไปเลยที่ทาแต่ด้านนี้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันกันน้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ทรงผมที่ทำแล้วเปียกน้ำแล้วก็ยังสวยเป๊ะอยู่นั่นก็คือการถักเปียนั่นเองนะคะแบ่งนะคะแสกกลางสองข้างให้เท่าๆกันนะคะรัดข้างหนึ่งไว้ก่อนนะ นัตตี้ก็จะเริ่มถักมาตั้งแต่ช่วงตรงหูนะคะเริ่มถักมาตั้งแต่ตรงนี้เลยใครที่ถักเปียไม่เป็นนะคะให้คนที่ถักเปียเป็นถักให้แล้วกันนะคะเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ถักให้ ถักไม่ต้องแน่นมากนะคะรวมๆนะแล้วก็รัดผมนะคะ รัดให้แน่นหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนน้ำเลยเนี่ยผมมันจะลื่นนะคะเดี๋ยวถักแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถักข้างหนึ่ง ถักได้เป็นสองข้างแบบนี้นะคะแต่ว่าพอถักเสร็จเนี่ยหัวมันจะดูแบบแบนๆนะคะเราต้องดึงนะคะให้เปียเนี่ยดูหลวมๆนะคะมันจะดูเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็สวยกว่ากันเยอะเลย ค่อยๆดึงนะคะ ทีละข้อ เสร็จแล้วกับทรงแรกนะคะหรือว่าเราจะหาหมวกนะคะมาใส่ก็ได้นะ หาหมวกมาใส่เก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูทรงที่2นะคะแบ่งผมเป็น2ฝั่งแบบนี้เหมือนเดิมนะคะจะเป็นการผมเป็นซาลาเปาดังโงะ2ลูกบนหัวน่ารักน่ารักนะคะรัดขึ้นไปข้างบนได้เลยรัดหนังยางนะคะ ประมาณสัก3รอบนะคะเดี๋ยวผมเปียกแล้วผมหนักนะเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะรัดให้เท่ากันนะคะสองข้าง อันนี้จริงทรงนี้ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยทำแบบนี้ไปก็ได้นะคะถักเปีย เป็นเปีย3ธรรมดาเลยนะคะ ก็ทำการม้วนผมนะคะ ม้วนไปเลย จึ๊บแล้วก็ใช้ปลายผมของเรานะคะซ่อนไปกับหนังยางที่เรารัดตอนแรกนะคะใช้กิ๊บดำนะคะติด ไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ ก็จะได้ทรงผมเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ออกจากบ้านนี่เราต้องมีสิ่งที่เราต้องพกไปเติมด้วยนะคะเพื่อกันพลาดกันมันหลุดกันมันซีดนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือเป็นแป้งตัวนี้นะคะแป้ง Ver.88 ที่ทาไปก่อนหน้านี้นะคะ ใส่กระเป๋าลงไปนี่นะคะ Ink Liquid นะคะเป็น tint หรือว่าจะมี tint ตัวไหนก็ได้นะคะอุทัยทิพย์ยูทิปอะไรอย่างเงี้ยพกไปใส่กระเป๋าลงไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นทิชชู่เปียกนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่พกเป็นของ Cetaphil นะคะก็แค่นี้แหละนะคะกับสิ่งที่เราต้องเตรียมไปนั่นเองก่อนที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะอย่าลืมพวกยางรัดผมเล็กๆน้อยๆนะคะเอาใส่ลงไปด้วยเดี๋ยวเผื่อยางมันขาดอย่างนี้เราจะได้รัดใหม่นะคะก็เดี๋ยวเราไปทดสอบการกันน้ำเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับลุคนี้ที่นัตตี้ได้แต่งให้ชมกันพร้อมแล้วไปดูกันเลย เอาเลย ไม่โดนหน้าเลย
เต็มเต็ม
เข้าหูอีกแล้ว ค่ะนัตตี้ไปทดสอบกันน้ำมาแล้วหลังจากที่โดนน้ำนะคะหลายรอบโหน้ำเข้าหูเลย เข้าสองข้างเลยอะ่ะก็นี่เป็นเมคอัพนะคะหลังจากที่โดนน้ำไปแล้วหลายรอบแล้วก็ผ่านการลูบนะคะมาแล้วหลายรอบนะคะก็ยังอยู่ติดทนนะคะ นัตตี้หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจสาวๆทุกคนนะคะแล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการแต่งหน้าเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะนัตตี้ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนด้วยนะคะสวัสดีก่อนใครเลยนะคะสามารถพบเจอกันได้ในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ Nuttyploy นะคะรวมไปถึง IG Nutty 11ด้วยนะคะเดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะตอนนี้หนาวมากเลยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายโอ้ยน้ำเข้าหู น้ำเข้าหู